สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่9มิถุนายน2565นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าดันชนีนะครับปิดที่1,641.34จุดเพิ่มขึ้น4.45จุดนะครับคิดเป็น0.27มูลค่าการซื้อขายวันนี้83,41.88ล้านบาทนะครับโดวยว่าเมื่อวานนี้ต้องบอดเลยว่าคณะข,ของกรงเงองเองก็ถือว่า มีประสิท์เป็นไม่เป็นเอกฉันนะครับตรงมอดูบววาให้คงอัตราดอกเบีย้ยนะครับในขณะที่ลหลายๆค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไทยพาณิชย์นะฮะหรือว่าทุกๆค่ายเองเขามองกันว่าปีนี้น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบีย้ยน,ะ,นาาะโดยว่าไตม่าสามไม่รู้ดีว่าจะเป็นพีเดียตในเดือนไหนกันแน่ตรงนี้ผมเชื่อว่าในส่วนของที่เป็นวันนี้เป็นลูกหนี้นะก็ต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกับ สถานการณ์ต้องบอกเลยว่าภาระในเรื่องของดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นน่จะเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่าน่าต้องหาเงินหาทองกันแบบว่ามาผ่อนที่แบบว่าเพิ่มขึ้นในจุดนี้นะครับด้วยว่าสภาพตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกเลยว่าที่บวกๆกันกว่า4จุดวันนี้ถือว่าหุ้นแบงค์นะถือว่าเป็นอะไรที่มีความโดดเด่นนะครับเพรว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวของ K Bank นะครับ BBL SCB นะไม่แต่ตัวของ ทีทรวมถึง KTB ด้วยในจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยครับกับคุณกรพัฒน์บรชเชผู้วยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์นูบุราพรัฒนศิสถีจะมาสรุปภาพรวมนะครับด้วยว่าของตลาดไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะด้วยว่าดอกเบีย้ยขึ้นแบบนี้นะววเราซอแววขึ้นแบบนี้หุ้นรัวไหนดีจะเล่นหุ้นตัวไหนดีจะเลยมาต่อสายพูดคุยกับคุณกรพัฒน์สักครู่ครับ ครับผมนะคุณกวัฒน์ได้จะติดธุระไม่เป็นไร๋ยวผมจะเกินนําไปก่อนนะตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าบทบาทในกลุ่มของแบงก์เองอว่ามีความโดดเด่นนะครับในขณะเดียวกันทางด้านของพลังงานเองนะครับอย่างตัวของปตทก็ถือว่าวันนี้มีอิทธิพลหน้าต่อภาพรวมตลาดเหมือนกันนะคือวันนี้ราคาหุ้นของปตทสอปิดที่174บาทเพิ่มขึ้น4บาทที่เป็น2.3 5เปอร์เซ็นต์นะครับต้องบอกเลยว่าคงไม่ใช่เป็นแค่หุ้น ไซลางนะหรือว่าไซใหญ่เท่านั้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเดียก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีเก่งกําไรหลายตัวในส่วนของกระดานหลักถือว่าก็มีความโดดเด่นมีความน่าสนใจหลายตัวเหมือนกันนะครับตรงอยู่นี้ถือว่าเป็นที่ต้องมาติดตามกันด้วยว่าหุ้นรอบนี้นั่นได้ว่าสลับหน้าแผงกันเล่นในนโยบาตัวกลางตัวเล็กตัวจิ๋วตรงนี้เรียกว่าพอหมดรอบมันก็ต้องวิ่งหาตัวใหม่เข้าไปนะครับตรงอยู่นี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสายไปถึงคุณกอนพัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับผมสักครู่ครับ สวัสด <P an av id> ีครับสวัสดีครับคุณกอนพัฒครับนี่คือรายการกล้ยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นไทยถือว่าบวกกว่าสี่จุดนะเดียวว่ามีแรงซื้อในกลุ่มของธนาคารพทิ่เข้ามาเดียวว่ามากันแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ครับคุณกอนพัฒครับครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ มีแรงนะครับซูข้ามานในกลุ่มธนาคารซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เชิงบวกจากภาพของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับก็หมายถึงส่วนต่างดอกเบี้ยรับสุทธิเนี่ยจะกว้างขึ้นนะครับะดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยขยับขึ้นทันทีได้ถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นในช่วงถัดไปส่วนดอกเบี้ยเงินฝากองเนี่ยมันก็เป็นหนที่เราเข้าใจแล้วว่าเวลาขยับขึน้นขยับขึ้นไม่เร็วมากนะนะครับแต่ก็ตามสิ่งหนึ่งที่เราต้องตามดูต่อนะครับว่าแรงหนุหนงบตัวธนาคารเนี่ยมันจะมา วันเดียวนะครับแล้วแผ่วลงไปเลยนะครับเหมือนหลายๆเเซตอร์ที่ผ่านมาหรือไม่เพราะว่าช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่ทุนเองจะประเมินก็คือความเสี่ยงในการซื้อหุ้ของสกิปที่ค่อนข้างช้านะครับเป็นตัวกดดันอยู่แล้วก็การดึงสภาพคล่องกลับของตัวประเทศพัฒนาแล้วนะครับจะเป็นอะไรที่สร้างแรงกดดันนะครับต่อตัวหุ้นดิคแคปนะครับสินทรัพย์สิ่งโดยรวมยังมีความผันผวนที่ผมคิดว่าวันพรุ่งนี้เองตลาดจะแผ่วลงนะครับเราคิดว่าแรงหนุนในส่วนตัวเซอร์แบงส์เนี่ย ยังขาดความต่อเนื่องนะครับเพราะตลาดเองจะประเมินในเรื่องตัวที่ทางกาลังซื้ออยู่นะครับอินดิพารวมดาวต้านอยู่ที่16 4 7 1 6กส่นะครับส่วนนรับอยู่ที่1 6 2 0 1 6 1 0งครับผมครับผมถ้าเรียกว่าสัญญาณเรื่องของเมื่อวานนี้กรนง,งก็คงดอกเบี้ยแบบไม่เอกฉันแต่ดูแล้วเหมือนกับหลายๆค่ายเขาบอกว่าหุ้ยขึ้นแน่นอนไตรมาส3นี้ถ้าเกิดสัญญาณดอกเบี้ยขึ้นแบบนี้ต้องแบบว่าเป็นหลบภัยในหุ้นตัวไหนดีครับคุณกนพัน์ครับ ครับที่ผมคิดว่าก,กลุ่มหนึ่งที่อาจจะดูมีความน่าสนใจในการลงทุนอาจจะมากกว่ากลุ่มแบงค์ด้วยนะเพราะกลุ่มแบงค์เองเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มันนําตลาดนะครับแล้วก็เป็นหุ้นนำดัชนีถ้าเกิดตลาดปรับแบงค์ก็จะปรับตามนะครับผมคิดกลุ่มประกันนะนะครับที่อาจจะดูน่าสนใจแล้วก็จ,จะมีความปลอดภัยมากกว่าพวเพราะวูลค่าดอกเบี้ยขึ้นเขาได้ไประโยชน์แน่ๆทั้งในเรื่องตัวพอร์ตลงทุนใหม่ที่ได้ยิวสูงขึ้นนะครับทั้งในขาของตัวอพอร์ตเดิมนะครับเมื่อเทียบบริษัทแกลบกับตัวขาของตัวประกันนะครับที จะมีการคบหนดอายุนะครับในช่วง20ปี25ปีที่จะมี discount r รกลับมาด้วยสัสดส่วนที่สูงขึ้นที่ทำให้การตั้งสำรองน้อย,อยลงนะครับเี่นัากละกันจะได้ประโยชน์มากจากสถานการณ์นี้นะครับก็ลองจับตาดูพวก BLA นะครับหรือว่าตัวชิปโฮดดิ้งนะครับคนนี้ผมคืดอว่าเป็นหุ้นที่อาจจะอัพฟอร์มแล้วก็พวกกลุ่มส่งออกอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ป้องกันความเสี่ยงเป็นเฟือได้เช่นเดียวกับตัวกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ ตัวกลุ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่ครับผมครับผมรายการก้อยหอมกับกูรูต้องขอขอ,ขอบคุณคุณกรพัฒ์มากเลยที่มาใหุ้มมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับครับผมนั่นคือุมมมงของคุณกรพัฒนบ์บอระเชษนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูละพัฒนาสินเราจะมาต่อสายอีกหนึ่งครูอีกหนึ่งท่านนั่นคือคุณวิกิตอรารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของเมย์แบงค์กิมเ,เองนะจะมาดูที่ว่าเอ๊ะเขามองภาพรวมวันนี้อย่างไรแนวโน้มเป็นอย่างไรแล้วหุ้น ตัวไหนบ้างที่แบบว่าอยู่ในเลดาร์ของคุณวิกิตนะหรือว่าอาจารย์เพชรนั่นเองสักโคู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตครับครับสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับตลาดทุนไทยถือว่าปิดทาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระบวกกว่า4จุดวันนี้กลุ่มแบงก์ต้องบอกว่าเป็นเพรเอกนําตลาดวันนี้คุณวิจิตมองภาพรวมตลาดในวันนี้เป็นอย่างไรครับครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ตลาดยังคงแข่งตัวในแดนบวกได้นะครับยืนเนี่ยตัวเส้นค่าเฉลี่ยสําคัญก็คือ1630 EMA 200วันนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่สิทธิ์บอกเนี่ย นำโดยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่เลยนะครับนำสามอัดแรกที่มีความร่มการซือขายสูงสุดเนี่ยก็คือ K b a บ k ก b l แล้วก็ SCB นะครับช่วยการขับเคลื่อนตัวตลาดเนี่ยยือได้นะครับเพราะว่าที่หลักๆเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยเมื่อวานการชุมกนงเนี่ยเสียงแตกนะครับเจ็ดเสียงเนี่ยต้องบอกว่ามีถึงสามเสียงที่มองว่าน่าจะเป็นภาพของการดึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นมาได้แล้วนะครับก็ทําให้สัญญาแบบนี้นี่คือโมเมนตัมในช่วงถัดไปในการชุมในเดือนสิงหาคมเนี่ย ตลาดก็ตีความว่าโอกาสในการขึ้นดอกบเบี้ยของไทยเนี่ยน่าจะได้เห็นซึ่งแน่นอนกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากฝั่งของตัวอันส่งของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็มีชว่วะในการปรับ GDP ขึ้นด้วยเนี่ยก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยช่วยตลาดได้ค่อนข้างดีสับกับฝั่งของตัวที่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เข้ามาช่วยซัพพอร์ตอย่างต่อนเนื่องก็คือกลุ่มของพลังงานนะครับก็อย่างเช่นต้นน้ําตัวกรทวงพาหรือว่ากลุ่มของโรงกลั่นเนี่ยทั้งฝั่งของตัว, o, C, วเอสโซ ก็ยังมีโมเมนตัมที่เชิงบวกแล้วก็ช่วยยื้อฝั่งของตลาดเนี่ยยังแว่งตัวในแดนบวกกันดได้ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีครับวันนี้ครับครับผมแม่วันพรุ่งนี้จะเกมหุ้นจะดีแบบวันนี้นะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับคุณวิจิตครับผมว่าในช่วงสั้นตลาดของสัปดาห์นี้เนี่ยยังคงแกว่งตัวเหนือ1630ก่อนนะครับแล้วก็ด้านบวเนี่ยอาจจะกรอบไปสักปนระมาณ1,650จุดนะครับก็อาจจะเป็นแกว่งหนกรอบแคบๆนี้นะครับเพื่อรอ ทิศทางหลักก็คือช่วงกลางคืนของวันศุกร์เนี่ยจะมีการประชุมจะมีการรีพอร์ตของตัวเลขเงินเฟอ้อของเมกานะครับซึ่งจุดนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าตลาดจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่า,าช่วงเดือนมีนาเนี่ยสัญญาณของเงินเฟอ้อเนี่ยของเมกาพีคมากและเดือนเมษาเนี่ยเป็นภาพของการปรับฐานลงมาบ้างเล็กน้อยนะขณะที่เดือนสพาคมเนี่ยตลาดก็ f o r e c ้า t ถึงกันว่าอย่างเช่นฝั่งของตัว headline inflation เนี่ยจะลงมาอยู่สักประมาณขยายตัว8.2ซนะครับแล้วก็ในฝั่งตัว อ่าคออินเฟลชันเนี่ยจะอยู่สักประมาณ5.9%เก้าเปอนตเน้นเนี่ยตอบโจทย์คือถ้าเกิดอ่าในวันสุดสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าตลาดยังแกว่งออกข้างอยู่เพี่งแต่ว่าตัวคีย์เวิร์ดในการที่จะอ่าชี้ชัดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดจะกล้าตีขึ้นไปหรือว่าเป็นภาพของการแผ่วแล้วก็หลุดลงไปเนี่ยก็ใช้ตัวเลขของเงินเฟ้อของอเมริกานี่แหละ,ละนะครับในนี้ก็กลายเป็นว่าพรุ่งนี้ตลาดจะแกว่งรออ่าตัวเลขตอนกลางคืนนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับประมาณนี้ครับครับผมน่าจะว่า เมื่อวานนี้ก็อนงองก็เสียงไม่เป็นเอกฉันนั้นนะครับเรียกว่าก็คงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าใรมาสามเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขยับขึ้นมาบางค่ายบอกวฮ้ขยับขึ้นปีนี้น่าจะแบบ3ครั้งอ่ะสามระลอกตรงจุดนี้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเล่นหุ้นตัวไหนดีครับคุณวิจิตครับ ในมุมมองของเมย์แบงค์เนี่ยเราวางไว้ที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสองครั้งนะครับก็คือคอร์เตอร์สามรอบหน้าเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วก็ปลายปีเนี่ยในช่วงเดือนสิบเอ็ดเนี่ยอีกหนึ่งครั้งทีนี้แน่นอนดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยแล้วก็ไวเลชั่นของหุ้นกลุ่มเนี้ยยังอยู่ในโซนที่ต่ำมากๆก็คือกลุ่มของธนาคารพาณิชย์แน่นอนนะครับที่ถือว่าวันนี้ต้องบอกว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยบวกขึ้นมาเฉลี่ยสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ละดังนั้นเนี่ยภาพรวมของการพักตัวนะครับเป็นโอกาสในการซื้อเพราาะว่ เป็นหน้าหุ้นกลุ่มหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสาบันเนี่ยมีของค่อนข้างน้อยอและตอนนี้สัญญาณวันนี้คือปรับตัวขึ้นพร้อมวอลุ่มที่มีนี่สำคัญแช่ว่าสาบันเนี่ยมีจังหวะในการโหลดหุ้นของตัวธนาคารกลับดังนียก็แน่นอนสัญญาณตัวเนี้อาจจะเล่นได้ไปอีกช็อตหนึ่งเพราะว่าจนกว่าจะการประชุมครั้งหน้านะครับว่าเดือนมิงหาคมเนี่ยว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นจริงพรว่าระหว่างฐานเนี่ยตลาดจะเริ่มซิมซับแล้วะ ว่าโอกาสในการขึ้นเนี่ยน่าจะมีอยู่จริงนะครับก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่น่าสนใจเนี่ยถ้าไปดูตัวที่มัน l i n k ์กับตัวดอกเบี้ยขาขึ้นเลยดู s e n s i t i v i t ต่างๆเนี่ยที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็น BBL นะครับวันนี้เห็นว่า BBL เนี่ยปรับตัวขึ้น5เซนกว่าก็ถือว่าสูงกว่าทุกตัวนะครับเพราะว่าเป็นไปในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานขณะที่ตัวอื่นก็ไม่ได้แย่เช่นฝั่งของตัว Kbank เนี่ยสัญญาณของท่องเที่ยวกำลังจะรีบาวกลับขึ้นมานะครับก็เป็นอีกคีย์หนึ่งที่ผมว่าก็พอสสะมได้นี ฝั่งของตัวแบงก์ใหญ่เนี่ยก็วางไว้ที่ BPL แล้วก็ KBank ครับครับอ่านั่นคือแถวแรกแถวสองนี่คุณพิจิตมองยังไงครับอ่าแถวสองหมายถึงว่าอ่าในฝั่งของตัวเซกเตอร์อื่นหรือว่าตัวตัวแบงก์สองตัวเซกเตอร์อื่นครับอ๋อโอเคถ้าเซกเตอร์อื่นเนี่ยเออเรามาดูในเชิงของตัวอ่าหน้าหุ้นที่อยู่ในโซนล่างเพราะตอนนี้ผมว่างัดหุ้นโซนล่างง่ายกว่านะครับหุ้นในชุดของบริหาร สินทรัพย์เนี่ยเอเนี่ยก็หลายๆตัวก็ยังอยู่ในโซนล่างและเริ่มเห็นสัญญาณในการขับขึ้นเช่นออสัญญางตัวแบมก็น่าสนใจนะครับทิศทางของตัวกีดรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆปลดล็อกกับมานะครับในนี้าเรื่องของตัว ฝั่งกลุ่มบัญาก็ดีก็กลับมาเปิดทุกอย่างเรียบร้อยในนี้มุมเป็นตั้มของตัวกําไรของตัวแบมเนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาขณะที่ valuation เนี่ยเล่นต่ํากว่ากลุ่มค่อนข้างมากโซนเนี่ยผมว่าโซนต่ํา20สเนี่ยสะสมได้นะครับสำหรับตัวแบมนะครับขณะที่กลุ่มของตัวคาร์บิลเนี่ยโซนนี้ก็ถือว่าโดนแรงกดดันจากเงินเฟอ้อพอสมควรนะครับมีจงังหวะในการถอยลงมาเรื่อยๆเลยเพราะว่ากลัวว่าเงินเฟอ้อสูงภาวะของการที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยอาจจะต่ําลงนะครับ่ดูว่า ดูในเชิงของตัวเลขจริงๆแล้วคอทั้2สองก็ไม่ได้แย่เซมโซเซลโคดของกลุ่มค้คาปลีกเนี่ยเป็นภาพการปรับตัวขึ้นถ้าตุกตัวเลยเราเอาตัวที่เซมโซเซลโคดเด่นที่สุดเนี่ยก็คือตัวของ CPO อย่างเงี้ยขาเนี่ยผมยังเชื่อว่ากลุ่มตัวที่ยังคงอาก,กาศเช่นแบม CPO อย่างเงี้ยก็ยังคงน่าเล่นอยู่ครับอืมครับผมคุณจิไม่สนใจหุ้นกลุ่มของปกกระกันบ้างนะครับบางคนบอกว่กกาประกันเนี่ยถ้าดอกเบีย้ยขึ้นเนี่ยโอ้ประกันก็จะได้รับประโยชน์ด้วยนะตรงจุดเนี้ย โอเคก็จริงๆหน้าขึ้นกลุ่มประกันก็เป็นตีมการลงทุนของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นได้นะครับจริงๆก็สนใจดี่ว่าในเชิงของอาการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มประกันเนี่ยจะมีในในภาพรวมของสภาพคล่องเนี่ยที่น้อยยแล้วก็ตัวเลือกอของกลุ่มประกันเนี่ยที่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมผมวางไว้ถ้าถ้าคนอยากจะ เล่นจริงๆของตัวกลุ่มประกันเนี่ยวางไว้ตัวหนึ่งก็คือ TIPH ละกันนะครับเพราะว่าสัญญาณของการปรับโครงสร้างของเขาเนี่ยมันก็ทําให้มงต้ามของตัวกําไรของเขาเนี่ยมันมีรูมในการที่จะอ่ากวในช่วงถัดไปบวกกับในภาพระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงสักมันกลางเดือนเนี่ยจะมีการเข้าสู่อ่าภาพของการประกาศเนี่ยหน้าคุ้นเสร็จห้าเสร็เ็้อยลอกใหม่ซึ่งเราก็คาดว่า ตัว TIPH เนี่ยจะเข้ามาติดในเซ็ตตรชนีเซ็ตร้อยเนี่ยในรอบนี้นะครับ <ừ> เนี้ยก็ได้สองเด้งคือโมงตั้มของต,ออตัวดอกเบี้ลขัขึ้นด้วยที่กระตุกขึ้นมาแล้วก็เซมเมนในเชิงของตัวกองทุนที่เป็นพาสซีฟฟันที่จําเป็นจะต้องโหลดหน้าหุ้นตามเซ็ตห้าสิบกับเซ็ตร้อยเนี่ยก็จะมีโมงตั้มกลับมาอีกช็อตหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องคอ,อของคุณคุณวิกิตมากนะฮะมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ ครับผมนะนั่นคือมุมมองคุณวิจิตอารยพิสิทธิ์นะครับนับกกลยุทธ์ของเมย์แบงก์กิฟเองผมว่าแอบนักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังรายการกล้วยหอมกับรู้ได้ว่าฟัง2มุมมอง2ค่ายครับจากนุมูละพัฒนาสิธิ์แล้วก็ Bank เมย์แบงก์กิฟต์กันไปแล้วผมเชื่อว่าคงใช้ข้อมูลเหล่านี้นะมาประกอบในการตัดสินใจในการซื้อขายหุ้นหรือว่าจะปรับพงปรับพอร์ตอย่างไรแต่จุดนั้นนะครับหรือช่วงของ4หุ้นสุดๆกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่า ภาพหลักๆนะด้วยโฟกัสเน้นๆคือกลุ่มแบงค์เดี๋ยวว่ามาดูสี่หุ้นสวิงโดยทีมข่าวของหุ้นไซมีการเกาะติดหน้ากระดานนะถือว่ามีความน่าสนใจถือว่าเป็นเกมหุ้นที่สมองเลยว่าโอ้โหเร่าร้อนนะหรือว่าคนที่เป็นแบบว่าสายซิ่งต้องติดตามกันนะเริ่มจากสวิงตัวแรกนั่นคือตัวของ MBAX นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่6บาท75สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น1บาท55สตางค์คิดเป็น29.8 1เปอร์เซ็นต์นะครับส่วน สวิงตัวที่2นั่นคือตัวของสปานะครับหรือว่า S SPA นะครับราคาพุ่งวันนี้ปิดที่8บาท80สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น55สตางค์คิดเป็น6.67%ส่วนสวิงตัวที่3นั่นคือตัวของสมอเจี M ๊ยบหรือว่า S GF นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาพุ่งปิดที่96สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น2สตางค์คิดเป็น2.13%ส่วนสวิงตัวที่4นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่า มาแบบว่าร้อนแรงนะนั่นคือตัวของ TMI นะครับราคาวันนี้ปิดที่1บาท66ตังค์นะครับแล้วเพิ่มขึ้น11ซางนะคิดเป็น7.10เนะครับนี่คือ4ูหุ้นสุดสิสงโดยทีมข่าวของหุ้นไซมีการนำเสนอหนะ้าส่วนเรื่องของการหายุทธวิธีในการเอาชนะหมากเกมหุ้นนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมควรต้องไปนั่งศึกษาทําการบ้านนะครับดูเรื่องราวของ ปัจจัยพื้นฐานนะครับดูเรื่องาของกราฟว่าเป็นอย่างไรแนวรับแนวต้านนะครับจุดคัดจุดซื้อนะครับรียก้่าใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจซื้อขาย4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้านนะครับโดยคุณอภิวัตวีสริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงกิเองวันนี้ได้นามา2ตัวนะครับตัวแรกนรั่นคือตัวของ Kbank กนะครับต้องบอกเลยว่าคุณอภิวัตบอกว่าเข้าสู่ รอบการฟื้นตัวแล้วนะเดี๋ยวว่าโอ้โหเดีว่าเทคนิคมาแบบนั้นเลยนะให้แนวรับที่148บาทนะครับแนวรับทะเบีย่นี่144บาทสำหรับแนวต้านเคแบงอยู่ที่155บาทถ้าเกิดผ่านไปได้จะเจอกันนะครับที่160บาทนะครับวนันนี้ราคาหุ้นของเคแบงค์ต้องบอกว่าวันนี้ปิดที่149บาท50ตาเพิ่มขึ้น5บาทคิดเป็น3.46เปส่วน สุดแซ็ปตัวที่2ที่คุณอภิวัตแนะนำนะครับนั่นคือตัวของซิงเกอร์นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัตว่ามีรุ้นฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่49บาท50ตางนะครับแนวรับไปที่47บาทสําหรับแนวต้านซิงเกอร์อยู่ที่52บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันที่53บาท50ตางวันนี้ราคาหุ้นของซิงเกอร์ปิดที่49บาท50ตางลดลง75ตางคิดเป็น1.49 เปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับูรูถ้าเกิดนักหุ้ชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook ห in ุ้นอินไซน์แล้วก็ช่องย in ู u ูบหุ้นอินสไตน์นะรวมถึงถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลข่าวสารแบบเดียวไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ห in ุ้นอิน g ไ t ์ .com สำหรับรายการกล้วยหอมกับูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมพวงไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม